มาแล้วทางขึ้นภูซับเหล็ก ไป และนี่ก็คือทางขึ้นภูซับเหล็ก เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะครับ อยู่ใกล้ข้างบ้านแค่นี้เอง เดินมาก็ถึงแล้ว แต่ถ้าเดินขึ้นจะถึงตอนไหน เดี๋ยว <laughs> มาดูกันนะครับว่าขึ้นตอนนี้ตอนลงร่างกายจะเป็นยังไง
ตอนนี้กำลังยิ้ม ตอนนี้ยิ้มแย้มมาก
ตอนนี้ในหน้าที่ยิ้มแย้ม
กำลังหัวเราะ
นี่
กำลังมีความสุข
ดูหน้าเราสองคนสิ เดี๋ยวดูตอนลงนะ ทางเขามีหลายซอยนะ เราต้องดูตามลูกศร โอ้ย ดูจากเสียงตอนนี้นะ เดินไปพูดไปเหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยแล้ว 300 เมตรเหนื่อยแล้วอ่ะ
อันนี้แค่มา 300 เมตรเองนะ นี่ ทางที่เรามาเมื่อกี้นี้ แค่ 300 เมตร เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วค่ะ เป็นคนข้างหลังเขาจะตาม
แนนนี่ชี้ ถ้าตอนมามันจะมีทางขึ้นสองทางนะ เราต้องสังเกตป้ายทางชี้ ทางขึ้น โอเค ไปต่อในทางโน้น ไปเลยแนน
เหนื่อยมาก
นี่ โอ้
นี่เดินมาทันแล้ว
นี่ อันนี้เรียวมาก ไส้เดือน เคยเห็นตอนเด็กๆนะเนี่ย โตมาไม่เคยเห็นละ เราไม่ค่อยมีพื้นที่ดินแบบนี้ เฮ้ย แนนเป็นไรอ่ะ นี่คือสาเหตุของคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย และนี่เด็กอ้วนคนหนึ่งที่ไม่เคยออกกำลังกาย และอีก 100 เมตรก็จะถึงแล้ว มีพี่คนที่กำลังเดินมาเขาบอก แต่ตอนนี้ขอนั่งพักก่อน เที่ยงวันเดินไม่ทันเหตุการณ์เลย มาถึงแล้ว ร้อนมาก ดีนะฝนกำลังจะตก ผิดจากเมื่อกี้มากเลยอะ ดูสิ
ดูบรรยากาศ
ดูบรรยากาศ ถ้าขึ้นมาร่มเลย ถ้ายิ่งมาตอนเช้านะ น่าจะเห็นหมอกเยอะไปหมด
ไป เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เฮ้ย มันเบลอ